อยู่มุกดาหาร
วันนี้เราใช้บริการ บี ทู เจ้าค่ะ จองที่ Agoda ราคาอยู่ที่ ห้าร้อยสี่สิบเก้า บาทห้อง Superior หาที่จอดรถได้ เก็บกระเป๋าแล้วไปเช็คอินเจ้าค่ะ ไปถึงโอเปอเรเตอร์ถึงกับอึ้ง จองห้องผิดเป็นห้องเตียงคู่เจ้าค่ะ จองห้องกับมือมึงเนาะ โอเปอเรเตอร์แนะนำถ้าจะเปลี่ยนเป็นห้องเตียงเดี่ยวต้องเพิ่มเงินอีก ห้าสิบ บาทเจ้าค่ะ เพราะว่า บี ทู ห้องเตียงคู่จะถูกกว่าเตียงเดี่ยวเจ้าค่ะ มันแมนบ่ละหลังจากเช็คอินเสร็จแล้วน้องหญิงได้ชั้นสี่นะเจ้าค่ะ อาคารมีทั้งหมดแปดชั้นเจ้าค่ะมีทั้งหมดประมาณเจ็ดสิบห้องเจ้าค่ะ
ก็อยากหัวที่สู
ถึงชั้นสี่แล้วเจ้าค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูห้องกัน จะบอกว่าที่นี่เขาใช้ระบบคีย์การ์ดนะคะ ความปลอดภัยสูงสุด เปิดประตูเข้ามา จะเป็นตู้เก็บของราวแขวนผ้าแล้วก็ตู้เครื่องแป้งนะเจ้าค่ะ แล้วก็มีตู้ฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นห้องน้ำเจ้าค่ะ
เย็น
จะมีแห้งกระเปียกนะเจ้าค่ะ มีกระจกกั้น ในห้องน้ำก็จะมีผ้าเช็ดตัว ผ้าเช็ดผม สบู่เหลวสบู่ก้อนแล้วก็หมวกให้นะเจ้าค่ะ
ส
ถือว่าสะอาดมาก มาดูในห้องกันบ้าง จะมีโซฟาอยู่หนึ่งตัวนะคะ สไตล์ห้องก็จะเป็นกึ่ง loft นิดนึง ประกอบกับผนังเป็นสีเทาขาว เฟอร์นิเจอร์ก็จะเป็นลายสีโซโน ส่วนพื้นก็จะเป็นกระเบื้องลายตัดขาวนะคะ ถือว่าเข้ากันได้ดีทีเดียว เตียงคู่เป็นขนาดสามฟุต จุดไฮไลท์ของเขาจะเป็นหน้าต่าง มีผ้าม่านปิดชมวิวได้เยอะทีเดียวมาก
เดียว
สามารถมองเห็นวิวข้างนอกได้อย่างชัดเจนเจ้าค่ะ
Wow.
ห้องเล็กขนาดนี้เขายังมีระเบียงให้นะ สามารถออกมาสูบบุหรี่ที่ระเบียงได้เจ้าค่ะ จะมีคอยแอร์อยู่ข้างนอกตากผ้าถือว่าการตกแต่งพื้นที่ได้คุ้มมากทีเดียวกับ
ได้นะ สม
บี ทู มากเลยเจ้าค่ะ จะบอกว่าโรงแรมที่นี่อยู่ใจกลางเมืองไปมาสะดวกที่จอดรถเยอะมาก
อยู่ ที่
แถมยังหลับสบายอีกด้วยนะเจ้าค่ะ เข้ามาในห้องแล้วเงียบสงบจริงๆ
ขา
พักโรงแรมแล้วแต่ช่วงโปรโมชั่นนะเจ้าค่ะ ราคาไม่แน่นอนนะเจ้าค่ะ
ขา
มีถูกมีแพงแล้วแต่เทศกาล มีเบอร์โทรศัพท์โรงแรมโทรถามโรงแรมก่อนก็ได้นะเจ้าค่ะ
กา
แต่ถ้าราคาแพงเกินไปเช็คที่แอปก็ได้เจ้าค่ะ
ค่ะ
Agoda แนะนำเลย น้องหญิงมาพักดูรีวิวแล้ว ได้ แปดจุดสี่ ดาวเลยนะเจ้าค่ะ เก็บของเสร็จเดี๋ยวขออนุญาตลงไปทานข้าวก่อนนะคะ
ค่ะ
ร้านดังในมุกดาหาร เดี๋ยวพาไปดู อยากรู้ว่าร้านไหน แค่กดติดตาม เดี๋ยวพาไปดูนะคะคุณพี่